จ้าพี่น้อง ยายนงก็ได้มาเก็บเห็ดเหลืองเห็ดมันปูอีกค่ะมื้อนี้มาจ้าพี่น้องมาเก็บนำกันมีหลายค่ะ โอ้ยหลังฝนตกเห็ดมันปูก็ออกอีกรอบสองเนาะจ้าเนาะพี่น้อง นี่จ้า ดอกบ่ค่อยมุกปานใดหม้องนี้ ถืกฝนถืกฝน ถืกฝนแล้วเป็นแบบนี้เนาะจ้า ขายาวๆ พุ่นอีกจ้าพี่น้องพุ่น พุ่นจ้า เห็นบ่พุ่น เดี๋ยวไปเอาหมองพุ่นก่อนจ้า อึบหมุนปลาไปอีกเนาะจ้ะเนาะพุ่นน่ะเบิ่งเครือเครือหนามเครือหนาม เครือหนามเนี่ยจ้า จ้าพี่น้องยายนงก็ได้มาพ้อเห็ดขึ้นใหม่จ้า เห็ดมันปูขึ้นใหม่เด้อค่ะพี่น้องจ้านี่จ้า ขึ้นใหม่ตะปอตะแปะค่ะพี่น้อง นี่ นี่คือรุ่นใหม่จ้าพี่น้อง อืมนี่จ้า หลายเติบอยู่ค่ะพี่น้องจ้า นี่จ้า เก่าแล้วก็มีใหม่ขึ้นใหม่ก็มีได้อจ้าพี่น้องพุ่นน่ะจ้าพุ่น หลายเติบอยู่ค่ะพี่น้องป่านี่ อันนี้ป่าใหม่เนาะจ้ะเนาะป่าใหม่อีกแล้วยายนงมาป่าใหม่อีกแล้วค่ะ พุ่นน่ะจ้าหลายอยู่ได้จ้าพี่น้อง นะพุ่นพุ่นอยู่ใต้พุ่น พุ่นอยู่ใต้พุ่นก็มีพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นจ้า มึงได้จ้าพี่น้องยายนงย่างเบิ่งจักบาทก่อนจะท่านได้เก็บเนาะจ้ะเนาะ ย่างเบิ่งว่าสิมีหลายปานใด ป่านี่ป่าห่างๆจ้ะพี่น้องนะนี่จ้ะ นี่ มีหลายเติบอยู่จ้ะพี่น้องโอ้ยพุ่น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 ค่ะพี่น้อง อ๋อบ่แม่นยายนงสิได้หลายเติบอยู่บ่มื้อนี่แม่จ้าบ่แม่นสิหมานอยู่บ่นี่แม่จ้านี่ ขึ้นใหม่อีกเด้อค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ นั่นแม่นอีหลีค่ะ เห็ดดอกไม้ค่ะพี่น้องจ๋า พุ่นนะจ้ามื้อนี้ มื้อนี้ค่ะพี่น้องเนี่ย นี่จ้ะ อืมฝนตกแล้วขึ้นใหม่อีกจ้าพี่น้อง พุ่นนะค่ะพุ่น พุ่นอยู่ในบุงไม้พุ่นจ้าพี่น้อง นี่จ้า นี่จ้าพี่น้องนี่ อุ้ยหลายเติบอยู่ค่ะพี่น้องยายนงเก็บก่อนเด้อ เก็บก่อนจ้าพี่น้องมันหลายเติบอยู่จ้าเบิ่งใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายนงเอาไปเอาอันมีดเอาหยังมาเก็บก่อนจ้าพี่น้อง <laughs> ว่ามันสิบ่ได้ ว่ามันสิบ่มี อุ้ยนี่แม่จ้าพี่น้องเบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่งามบ่พี่น้องเบิ่งแน่จ้า พุ่นน่ะ พุ่นน่ะจ้าเบิ่ง โอ้ย เบิ่งแน่งามบ่ค่ะพี่น้อง ไง ฝนตกเมื่อคืนนี่ค่ะ ฝนตกเมื่อคืนนี่ยายตื่นเช้ามายายนงก็ออกเขามาอันบ้านออกบ้านมาเขาป่าอีกนะค่ะพี่น้องเบิ่ง โอ้หลายเติบอยู่ต้นละเนาะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะจ้าเบิ่งแน่นี่ อืมว่ามันสีบ่ได้ <laughs> นี่จ้าพี่น้องพุ่นนี่ โอ้หลายเติบหลายเติบจ้า พุ่นกระตาอันกระตากับถุงเปยายนงตั้งอยู่พุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยางเบิ่งจักข้าวก่อนเนาะจ้าเนาะจังเก็บเนาะจ้าเนาะ มันพ่นขึ้นมาใหม่มันหมุนปลาอันหมุนดินขึ้นมาใหม่ค่ะพี่น้อง นี่จ้าเบิ่งแน่ แน่แตกขึ้นมาใหม่จังซี่ล่ะค่ะนี่ นี่จ้า เบิ่งอัน เดี๋ยวเก็บก่อนเด้อจ้าเดี๋ยว ไปเอากระตาเอามีดเอาหยังมาเก็บก่อนจ้าพี่น้อง อันนี้เห็ด อันนี้กับแม่นอันเห็ดมันปูเด้อจ้าพี่น้องนี่ แต่ว่าพันธุ์ขาวเนาะจ้ะเนาะ เห็ดมันปูสีขาวจ้า เดี๋ยวจังปาดตีนเนาะจ้าพี่น้อง เก็บไปก่อน เดี๋ยวจังปาดตีนทีหลังจ้า อืม เงาบักใหญ่จ้า แต่ออกจากเฒ่าแล้วล่ะ เขาได้อยู่จ้าพี่น้อง เงาบักใหญ่หนึ่ง เออเออเออน้ำของ น้ำปักขาข่อย นี่อันนี้เห็ดเพิงเหลืองจ้าเฒ่าแล้ว ถิ่มซะจ้า โอ้ย อืม จ้าไปเอาเห็ดไปเอาเห็ดอัน พุ่นพุ่น จ้าพี่น้อง อยู่ในน้ำเขืองอยู่ในกอก อันนี้ อันนี้สิแห้งแล้วเฒ่าแล้วแก่แล้ว นี่มันงามแท้จ้านี่ไหม เงานี้งามงามค่ะพี่น้อง พูนนะ เบิ่งเนี่ยค่ะงามบ่ ก็บักใหญ่เลยจ้าพี่น้อง จ้าพุ่นอีกสองเงาหนึ่งจ้า อุ้ย สมบูรณ์ขนาดเลยจ้า ขากะยาวๆ พูดนะจ้า ยายนงยังบ่ทันได้ปาดตีนด้วยค่ะเด้อเดี๋ยวรอปาดที่เดียวจ้าพี่น้อง เก็บไปก่อนจ้า พุ่นเงาหนึ่งจ้าพี่น้องพุ่น ป่านี่สิอยู่ห่างๆกันค่ะพี่น้อง อืมเดี๋ยวเอาเงาใกล้ๆนี่ก่อนนี่จ้ะ นี่เอาเงานี่ก่อน โอ้นี่น้อยแน่ๆก็ออกไม่หลายอยู่จ้าพี่น้องโอ้ นี่จ้านั่นนั่นตะเปาะแตะแปะอยู่น่ะจ้านั่น ขึ้นมาใหม่อีกจ้าพี่น้อง ซุ่มน้อยๆแน่ๆบ่เอาค่ะ จ้ามาเอาเงานี่บัดที่นี่ ป๊าดเงานี่ไหมอุ้ย พูดนะ <laughs> เบิ่งจ้าพี่น้องเบิ่งเงานี่นะจ้า อืมสะอ่อนสะอ่อน สะอ่อน แต่ละเงาแต่ละเงามีแต่ใหญ่ๆจ้าพี่น้อง อืมสิเคิงกระตาแล้วข้าวเดียวจ้า พระเจ้าไปเอาหันอีกค่ะพี่น้องพุ่น บ่ทันได้เมิดจ้าพุ่น อืม คือเป็นอันอยู่ในดินจั่งซี้เนาะ หักมุน เอาไปล้างเอา หมุนขึ้นมาบ่ได้ อยู่ในหนาม มันอยู่ในหนาม อยู่ในบุงหนามนี่เนาะจ้ะเนาะ ก็สิเอายากจักหน่อยนึง มันต้องคอยระวังหนาม ชั่วสิอันแย่มือเข้ามาได้เนาะจ้ะ โอ้โอ้ หนามกอแขนเสื้อข้อย โอ้ย <laughs> ลำบากลำบนจ้า เก็บอันเก็บเห็ดอยู่เมืองอันนี้ มันมีหนามหลาย นี่จ้าพี่น้อง มีตักอยู่ในก่อน อยู่ในหนามทั้งนั้นเลย อุ้ย กอนี่แหงใหญ่จ้ะ เบิ่งจ้าพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่จ้า เบิ่งนี่ <laughs> สะอ่อนจ้า พูดนะ บานเติ้งเคิงอยู่ค่ะ นี่ จ้า ไปทำสะอาดอยู่บ้านเอา โอ้ย น้ำปักแขนเสือข่อย นี่จะอันหนึ่ง อยู่ในนี้ กลัวสีเหลียวเห็นได้ ต้องเบิ่งดีๆ มันอยู่ในบุงหนามไหมจ้ะ พูดนะ จ้า ย่างต่อค่ะ ไปเอาพุ้นจ้า บาดที่นี่ เละแล้วอันนั้น จ้า ป่านี่มีบ่หลาย มีเป็นห่างๆ ค่ะพี่น้อง มีบ่หลายปานใดจ้า นี่จ้ะ ที่ได้มื้อนี้นี่ เป็นช่อๆ เป็นช่อๆ มีแต่ดอกใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง เบิ่งนี่จ้ะ พุ้นน่ะ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง มีแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งนี่ เป็นช่อๆ งามคือหยังนี่จ้ะ <laughs> พี่น้องละสะออนจ้ะ นี่จ้ะ สีเขาก็สิเป็นแบบนี้ มื้อนี้เห็ดอยู่ในฮ่มจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เก็บเห็ดในฮ่ม อยู่ใต้ฮ่มไม้เนาะจ้ะเนาะ บ่ได้อยู่อัน บ่ค่อยมีแดดส่อง ก็สิเป็นสีแบบซีดๆ จักหน่อยเนาะจ้ะ เห็ดมื้อนี้เป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง นี่ เป็นสีขาวๆ ซีดๆ จ้ะ เห็ดมันปูมื้อนี้ นี่จ้ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ นี่บ่ทันได้ทำสะอาดเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายนงเอากลับบ้านแล้วก็สิไปทำสะอาดอยู่บ้านเอาเนาะจ้ะเนาะ บ่ทันได้ตัดตีนตัดหยังดอกจ้า บ่ทันได้สะอาด บ่ เอ้ย บ่ทันได้ทำอีหยังเนาะจ้า เดี๋ยวสิเอาไปกลับบ้านแล้วจั่งไปทำจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เห็ด มื้อนี้ก็หมานอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง ได้เต็มตะ อันกะต่าอีกคือเก่าเนาะจ้ะ <laughs> จ้า ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมเด้อจ้า ยายนงกลับบ้านก่อนจ้าพี่น้อง พาเห็ดกลับบ้านก่อนจ้า ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะมื้อนี้ <laughs> จ้า ขอบคุณหลายๆ โชคดีทุกผู้ทุกคน บ๊ายบายจ้าพี่น้อง เจอกันกับยายนงใหม่มื้ออื่นเด้อจ้า มื้ออื่นก็สิมาหม่องดอนใหม่เนาะจ้า มาป่าเก่าแต่ว่าไปดอนใหม่อีกเนาะจ้า มื้อนี้ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง จ้า ขอบคุณหลายๆ โชคดีทุกผู้ทุกคน บ๊ายบายจ้า